และนี่ก็คือภูน้อย อำเภอคำม่วง จังหวัดกาฬสินธุ์ <coughs> แหล่งขุดค้นพบซากฟอสซิลไดโนเสาร์ที่สมบูรณ์ที่สุดนะครับ พันธุ์กินพืชซอโรพอดนะครับ ค้นพบเมื่อปี 2551 นะครับ โดยนายอำเภอตอนนั้นก็คือนายเลิศบุตร กองทองนะครับ ได้ส่งชิ้นส่วนนะครับ ซากดึกดำบรรพ์ไปตรวจสอบที่พิพิธภัณฑ์สิรินธรนะครับ เราก็เจอนะครับ ทางพิพิธภัณฑ์ก็ระบุว่าเป็นกระดูกไดโนเสาร์จริงๆ นะครับ มีอายุ 150 ล้านปีนะครับ ในส่วนของภูกุ้มข้าว เป็นพิพิธภัณฑ์สิรินธรนะครับ ที่ใหญ่ที่สุดนะครับ ในภาคพื้นเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะ และตอนนี้ก็คือมีนักบรรพชีวินนะครับ มาขุดค้นพบเพิ่มเติมจนในปัจจุบันนะครับ ปี 2564 นะครับ ได้ข่าวว่าจะมีการทำพิพิธภัณฑ์หรืออาคารครอบทับที่นี่นะครับ จากนั้นก็จะเปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวแล้วก็เรียนรู้กระดูกไดโนเสาร์ ซากฟอสซิลที่มีอายุมากกว่า 150 ล้านปีนะครับ แล้วก็จะเปิดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเร็วๆ นี้นะครับ เนื่องจากได้ทำปรับปรุงเป็นอาคารเปิด ไม่ใช่ พื้นที่เปิดนะครับ เพื่อที่จะให้นักท่องเที่ยวได้เข้ามาเยี่ยมชมที่นี่ได้นะครับ โอเค สำหรับรายละเอียดเจาะลึกนะครับ ก็ไปอยู่ในคลิปเต็มนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคลิปแค่สั้นๆ นะครับ ตัวอย่างให้ดูนะครับ พื้นที่จริงนะครับ มีการค้นพบกระดูกที่สมบูรณ์มากๆ เลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ กระดูกใหญ่มาก นี่ ตอนที่ผมมาก่อนหน้านี้ก็คือยังไม่เยอะขนาดนี้นะ วันนี้วันที่ 11 เดือนพฤศจิกายน 2564 นะครับ อันนี้ก็คืออัปเดตให้คุณผู้ชมได้ดูล่าสุดนะครับ สำหรับเนื้อหาเต็มๆ นะครับ ไปดูได้ในช่อง IT and Travel นะครับ YouTube นี่ครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ